สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในช่องของ JASMINE RICE SOUP ทุกๆท่านนะครับ ก็ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็วันนี้ผม มี เรื่องราวดีๆที่จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ที่กำลังอยากจะเปิดร้านโจ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อของ การแนะนำเครื่องปรุงนะครับ ก็ เมื่อวานผมก็ได้ทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการแนะนำเครื่องปรุงนะครับสำหรับคนที่เปิดร้านใหม่ๆนะครับ แต่วันนี้ผมมี อีกไอเดียหนึ่งที่อยากจะมาแชร์ให้กับคนที่เปิดร้านใหม่ๆ แต่ไม่อยากซื้อเครื่องปรุงแบบนี้ ไม่อยากซื้อเครื่องปรุงแบบสำเร็จรูปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะในมุมมองนะครับ มันอาจจะไม่มากนะครับ สำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์นะครับ แต่ถ้าคนมีทุนน้อยนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็โอเคนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับ ไม่อยากซื้อเครื่องปรุงแบบนี้นะครับ ผมก็มีไอเดียที่จะให้ท่านเนี่ยเอาไปลองทำดูนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยครับ เราเปิดร้านโจ๊กใช่ไหมครับ เราต้องมีเครื่องปรุงแถมให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้ครับ ต้องมีอยู่แล้วเครื่องปรุงนะครับ แต่วันนี้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ถ้ายังไม่อยากซื้อแบบนี้นะครับ ก็ลองทำแบบที่ผมแนะนำก็ได้นะครับ เรามาดูกันเลยครับ นี่ครับ เป็นพริกแล้วก็เป็นน้ำตาลเหมือนกันนะครับ เนี่ย อันนี้ผมทำตัวอย่างมาให้ดูนะครับ มันอาจจะไม่ได้ ดูสวยงามอะไรนะครับ คือเป็นพริกกับน้ำตาลนะครับเนี่ย คือเราสามารถกรอกนะครับ กรอกพริกกรอกน้ำตาลนะครับ ใส่แล้วก็มัดรวมกันแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันเนี่ยครับ ตัวอย่าง นี่ แต่แนะนำให้กรอกอย่างละน้อยนะครับ อย่างละนิดละน้อยก็พอ ไม่ต้องกรอกใส่เยอะนะครับ ทั้งพริกกับน้ำตาลนะครับ ถ้าลูกค้าเขาชอบนะครับ หรือเขาไม่พอเดี๋ยวเขาก็จะขอเพิ่มเอง อันนี้ผมแนะนำนะครับ คือเราใส่ไปเยอะสุดท้ายลูกค้าเขาก็ ใส่แค่นิดเดียวเหมือนเดิม ผมแนะนำให้ใส่แค่พอประมาณแค่พอดีก็พอนะครับ น้ำตาล1แล้วก็พริก1นะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้นะครับเนี่ยตามที่เพื่อนๆเห็น ถุงนะครับ ถุงขนาด 3x5 ครับ 3x5 น้ำตาล1ถุงแล้วก็พริกอีก1ถุงนะครับ และอีก1ถุงก็จะเป็นน้ำส้มนะครับนี่ประมาณนี้ มันจะมีแค่3อย่างนี้นะครับ ที่ท่านต้องเอาไปทำ นะครับ หมายถึงท่านต้องเอาไปกรอกเองนั่นแหละนะครับ คือตัวอย่างเวลาการกรอกเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ บีบปากมันออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตักใส่ มันอาจจะไม่ถนัดหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ ก็เลยอาจจะ ยังไงล่ะ อาจจะดูคลิปแล้วมันไม่ค่อยแบบลื่นนะครับ เมื่อเราตักเสร็จแล้วนะครับเนี่ยตักเสร็จแล้วเราก็พับเข้าหากัน พับแบบนี้นะครับนี่พับแบบนี้ เดี๋ยวช้าหน่อยนะครับ พับแบบนี้นะครับ พับ2มือนะครับ แต่นี่ผม มือหนึ่งต้องถ่ายวิดีโอนะครับ นี่พับแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาพริก กับน้ำตาลเนี่ยมาประกบกัน ให้มันได้รูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ยางมัดนะครับ หนังยางมัด1เส้นนะครับ มัดเข้าเลย ก็จะได้แบบนี้ นี่ก็คือพริกกับน้ำตาลนะครับ ส่วนน้ำส้มเนี่ย นะครับ เราก็ไปซื้อพริกยาวนะครับ พริกแดงยาวที่อยู่ในตลาดสดนะครับ ตลาดตอนเช้านะครับ เขาจะมีอยู่นะพริกแดงเป็นลูกยาวเลยนะครับ เราก็มาหั่นเฉียง45องศานะครับ แล้วก็เอามาใส่ ในถุง แล้วก็บีบน้ำส้มตาม แล้วก็เอาหนังยางรัดนะครับ บีบใส่อย่างละหน่อยครับ อย่าใส่เยอะครับ อย่างที่ผมบอกครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวลูกค้าเขาชอบ เดี๋ยวเขาก็ขอเพิ่มเองนะครับ เดี๋ยวเขาขอเพิ่มเอง เราบีบใส่อย่างนิดละหน่อยก็พอนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ชุดเครื่องปรุง เหมือนกันกับแบบนี้ นะครับ แต่แบบนี้เราสามารถทำได้เองไงครับ พริกเนี้ยเราก็ตักใส่เอง น้ำตาลเราก็ตักใส่เอง แล้วก็น้ำส้มอะไรเนี้ย แล้วก็เวลาว่างๆเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ไหนๆเราก็มีอุปกรณ์อยู่แล้ว มีวัตถุดิบอยู่แล้ว เราก็ว่างๆเราก็ทำมัด เล่นไปพลางๆก็ได้นะครับ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยนะครับ คือข้อดีทั้ง2-3อันเนี้ย อันนี้ดีอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยนะครับ ถ้าข้อเสียของมันเลยก็คือว่าถ้าเรามัดไม่แน่นนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ถ้าใครมัดได้เนี่ยมันก็จะพอง มันก็จะสวยครับ คือที่ร้านทำมาแต่ก่อนก็ทำแบบนี้นะครับ ช่วงเริ่มต้นแรกๆที่ลูกค้ายังไม่มาก เราก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ ในการเริ่มต้นครั้งแรกไม่ต้องอายครับ นะครับ ผมเริ่มต้นร้านพวกผมเริ่มครั้งแรกก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ เริ่มมัดแบบนี้แหละนะครับ มัดน้ำส้มหนึ่งทีแล้วประมาณ 200-300นะครับ เนี่ย แต่ถ้ามัดไม่เป็นมันก็จะซึมออกนะครับ พยายามมัด ต้องมัดให้หลายๆรอบนะครับตรงนี้ ผมว่าถ้าคนเคยทำไอ้เนี้ย นะครับ ถ้าคนเคยทำเคยมัดน้ำส้มเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่เคยมัดกันหรือเปล่า ถ้าเคยมัดก็ลองคอมเมนต์ มา ให้ผมดูหน่อยว่า มันซึมตรงนี้ไหมนะครับ ถ้าคนเคยมัดผมเชื่อเหลือเกินว่านะครับ เนี่ยถ้ามัดไม่แน่นตรงหัวยางตรงนี้นะครับ ยังไงก็ซึมแน่นอนครับ น้ำส้มก็จะซึมออก แล้วมันก็จะไม่สวยครับ มันจะเหี่ยว นะครับ ถ้าใครมัดแน่นก็โอเคดูสวยครับ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับ 3 อย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่พร้อมที่จะซื้อ เครื่องปรุงสำเร็จรูปนะครับ ก็แนะนำให้ทำแบบที่ผมทำให้ดูในคลิปนี้ก็ได้นะครับ คือการเริ่มต้นครั้งแรกนะครับ มันอาจจะไม่ได้สวยหรู แต่ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่ที่แรกเราก็จะรู้นะครับว่า เราเรียนรู้ตรงไหนบ้าง เราผิดถูกตรงไหนบ้าง เราได้แก้ไขตรงไหนบ้างนะครับ มันก็จะเป็นประสบการณ์ของเรานะครับ หลักๆมันก็มีแค่นี้ครับ เครื่องปรุงครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่สะดวกซื้อ แบบสำเร็จรูปนะครับ ก็สามารถทำเอง ที่ร้านของท่านก็ได้นะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ มีแค่3อย่าง ที่ท่านสามารถทำเองได้ที่บ้าน ทำได้ง่ายๆครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ